ค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ ขายรถแทรกเตอร์มือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยนะคะ รีวิวสินค้าดีๆให้พี่ๆทุกคนได้ชมกันเนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะพามาชมน้องเล็กสุดเลยของค่ายคูโบต้าเป็นคูโบต้ารุ่น บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ ค่ะสำหรับตัวนี้เป็นตัวธรรมดาเนาะ ยี่สิบเอ็ด แรงม้าจากค่ายคูโบต้านะ ทางร้านเราไม่ได้มีแค่ บี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เรามี ยี่สิบเอ็ด ตัว S ตัวท็อปด้วย มี บี ยี่สิบสี่ ตัว S ตัวท็อปด้วยก็คือเอาง่ายๆมีทั้ง บี ยี่สิบเอ็ด และมีทั้ง บี ยี่สิบสี่ เลยนะคะ ลองเลือกชมกันเข้ามาได้นะสำหรับตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะคะ สภาพสวยๆเลยนะสำหรับตัวนี้สภาพสวยเดิมๆเลยนะคะ เราเปิดหน้าเครื่องให้ชมนะคะ คันนี้เนียบมากๆเลย ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเข้าร่องอ้อยเนาะหรือว่าจะไปตัดหญ้าในสวน คือตัวนี้คือเหมาะเลยนะคะ เหมาะเลยเอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยสำหรับตัวนี้หน้าไมล์อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมหน้าไมล์กันอีกทีนะล้อยางยังดูดีนะคะอดอกยางยังสูงยังสวยอยู่เลยนะคะ เอาไปลุยงานกันได้อีกยาวๆเลย ระบบ พี ที โอ หรือว่าระบบไฮดรอลิกยกขึ้นลง ใช้งานได้ตามปกตินะคะพี่ๆ ใช้งานได้ตามปกติเลยเนาะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะ จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ปี ห้าแปด มีเล่มทะเบียนพร้อมโอน หน้าไมล์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าๆมาพร้อมโครงกันอ้อยอย่างที่เห็นเลยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังทางร้านเราใส่ให้เป็นหางตัดหญ้า เดี๋ยวหนูขึ้นรูปให้ชมค่ะ ตรงนี้เลยเนาะ เป็นหางตัดหญ้าตัวนี้เลยนะคะ ขนาด แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ สวยๆนะ ทางร้านเรารับตีเทิร์นด้วยนะคะ นำรถเก่าของพี่ๆมาตีเทิร์นเป็นรถของทางร้านเราได้นะ นี่เลยให้ชมนะคะ อันนี้เปิดด้านในให้ชม เบาะหลังคาเนียบเลยสำหรับตัวนี้นะคะ รถสวยเนาะสำหรับตัวนี้เอาไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะพี่ๆเอาไปไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะก็สำหรับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท พร้อมส่งฟรีทั่วไทยทุกจังหวัดนะคะ เหนือใต้ออกตกอีสานทางร้านเราส่งฟรีในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ได้โครงกันอ้อยอุปกรณ์ด้านหลังได้เป็นหางตัดหญ้านะคะ ขนาด แปดสิบ เซนติเมตรนะคะ ก็พี่ๆก็ลองดูกันได้เนาะอยากได้อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะคะ ทางร้านเราติดให้ได้เนาะใบมีดดันดินหน้าหรือว่าอยากจะเป็นหางตัดหญ้าตัวใหม่หรือว่าอะไรยังไงเนาะลองทักกันเข้ามาพูดคุยได้เนาะที่เบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้เลยค่ะพี่ๆเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้เลย อยากปรึกษาอะไรเนาะก็ทักกันเข้ามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์นี้นะคะ อยากได้รูปหรือว่าคลิปวิดีโอเพิ่มเติมก็ทักกันเข้ามาได้เสมอเนาะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท พร้อมส่งฟรีทั่วไทย ไม่บวกค่าขนส่งเพิ่ม รถสวยๆจากร้านวรทิพย์แทรกเตอร์นะคะ รับตีเทิร์นด้วยเนาะ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ นะคะสำหรับตัวนี้ก็ฝาก Facebook ด้านขวานี้ด้วยนะคะ เป็น Facebook ของทางร้านนะคะ แล้วก็เป็น Facebook ของหนูเนาะ เข้าไปดูกันได้นะคะวรทิพย์แทรกเตอร์กำแพงเพชรนะคะ ก็จะมีสินค้ามากมาย อยากชมสินค้าอื่นๆนะ ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้ายันมาหรือว่าอิเซกินะคะ อุปกรณ์ต่อพ่วงทั้งมือหนึ่งและมือสอง ลองเข้าเข้าไปพูดคุยกันได้เนาะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับยอดผู้ติดตามใน YouTube มากๆเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ